ทุกคนเชื่อไหมครับ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องการใช้เสียงเยอะมากๆ ซึ่งปัญหาในการใช้เสียงเนี่ยมันไม่ใช่การใช้เสียงเพื่อการร้องเพลงอย่างเดียว มันเป็นการใช้เสียงเพื่อการพูดการนำเสนอการ present การไลฟ์สดต่างๆเนี่ยที่มันสร้างรายได้ให้กับเราครับ แต่บางคนเนี่ยมีปัญหาในส่วนลึกๆเลยว่าทำไมพูดแล้วเจ็บคอทำไมพูดแล้วเกร็งทำไมพูดแล้วตะเบงทำไมพูด หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงแล้วเหนื่อย ดังนั้นครับวันนี้ครูภูมิเอา สอง สิ่งที่จะช่วยให้การพูดเราดีขึ้นและเหนื่อยน้อยลงนะครับข้อที่ หนึ่ง คือเราต้องฝึกในเรื่องของการหายใจ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเราจำเป็นจะต้องฝึกเรื่องการหายใจทั้งๆที่ทุกวันนี้เราก็หายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับ การหายใจมันเปรียบเสมือนตัวช่วยในการพยุงเสียงของเรา ถ้าวันนี้เรามีการหายใจที่ดี มีการหายใจที่เพียงพอต่อรูปประโยคนั้นๆ ที่เรานำเสนอออกมาเนี่ย มันก็จะช่วยให้เสียงเราดีขึ้นไม่เหนื่อยและไม่หมดลมไปก่อน ข้อที่ สอง คือเราต้องตรวจเช็คครับว่าการใช้เสียงของเราวันนี้มันมีการเกร็งที่บริเวณคอหรือเปล่านะครับ บางคนเนี่ยเวลาพูดจะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรมาติดบริเวณลำคออยู่นะครับ การพูดลักษณะแบบนี้หรือการพูดแล้วแบบหนีบเสียงหรือบีบเสียง มันจะทำให้เราเจ็บคอได้ง่ายและเหนื่อย มันจะมีวิธีแก้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือเราต้องฝึก project เสียงไปข้างหน้าเยอะๆ พูดง่ายๆคือใครที่พูดแล้วเสียงยังติดอยู่ในลำคอ ให้เราฝึกใช้เสียงนะครับ สวัสดีแบบไกลๆก็ได้ เช่นแบบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบบนี้ครับ เพื่อให้เสียงมันหลุดออกจากบริเวณคอที่เรากำลังเกร็งอยู่นะครับ ใครที่มองว่าคอนเทนต์แบบนี้มีประโยชน์สามารถกดติดตามช่องครูภูมิไว้ได้นะครับ และจะเอาเทคนิคความรู้แบบนี้มาฝากกันอีกนะครับ สวัสดีครับ